ไม่ค่อยได้ พูดในคลิป ยาวๆเท่าไหร่ตอนนี้ เข้าใจว่า หลายท่านคง วุ่นวุ่น <laughs> ยุ่งยุ่งกับกิจธุระส่วนตัวมากพอสมควร นะครับ อยู่ที่นี่อากาศก็ร้อนขึ้น เรื่อยๆนะครับ มาอยู่ได้หกเดือนแล้วล่ะ ทีนี้ก็ทำให้คิดถึง ตอนที่อยู่ลาตินอเมริกาว่า ได้เจอ น้องๆนักศึกษาชาวลาติน จำได้ว่าตอนที่ไปกรุงโบโกตา ของโคลอมเบียนะครับได้เจอน้องๆนักศึกษาชาวโคลอมเบียเยอะเลยนะครับบาง บางคนก็มาพูดคุยกับผมมาขอคำแนะนำ ในเรื่องของชีวิต ซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับ น้องๆ ที่อยู่ในวัย เรียน บางคนกำลังจะจบบางคน จบแล้วหางานเนี่ยนะครับ ผมก็ได้บอกว่า อย่าได้ ท้อถอย อย่าได้ท้อแท้ ขอให้ ยึดมั่นใน ความเชื่อความดียึดมั่นใน ความคิดที่จะพัฒนา สังคมให้ก้าวหน้าต่อไปเพราะว่าหาก คน รุ่นหลังคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว ไม่ เชื่อในความสามารถของตัวเองไม่เชื่อในสิ่งดีๆว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็จะ มีความ คือ เรียกว่าเสียโอกาสผมว่า ดังนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขออย่าให้ท้อแท้นะครับ ทุกอย่าง ต้องมีการ ผ่านเรื่องของการทดสอบ เป็นระยะระยะไปนะครับ แล้ว ในท้ายที่สุด หากเรามีความอดทน มีสติปัญญานะครับเชื่อมั่นในเรื่องของ ความดีว่าทำดีแล้ว ในท้ายที่สุด สิ่งดีๆจะตอบแทน นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุดนะผมว่า และสิ่งดีๆก็จะตอบแทนนะครับ